เรียกว่าตลอดปี 2022 นะครับ วงการบันเทิงฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่ยังคงส่งซีรีส์น่าดูมาให้เราได้ชมตลอดทั้งปีครับ ซีรีส์จีนในไทยก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่มีแพลตฟอร์ม OTT อย่าง WeTV เข้ามาบุกตลาดเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วครับ แล้วก็การที่ซีรีส์มีทั้งซับไทย แล้วก็พากย์ภาษาไทยทำให้คนไทยสามารถเสพซีรีส์จีนได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ แล้วอย่างที่บอกครับกระแสของซีรีส์จีนได้กลายเป็นหนึ่งในความบันเทิงกระแสหลักของคนไทยทุกวันนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะซีรีส์ยุคใหม่ผสมทั้งความคลาสสิกแบบดั้งเดิมครับรวมเข้ากับความร่วมสมัยแบบซีรีส์ยุคใหม่ได้อย่างลงตัวครับเช่นเดียวกันกับกระแสนิยายจีนทั้งนิยายร่วมสมัยที่เล่าเรื่องราวคนจีนในยุคปัจจุบัน และนิยายแนวแฟนตาซีกำลังภายใน หรือย้อนยุคต่างๆครับที่จีนเองก็ค่อยๆ พัฒนาแนวทางของตัวเอง จนมีผู้อ่านติดตามกันจำนวนมากในเมืองไทยครับแล้วซีรีส์หลาย ๆ เรื่องในปีที่ผ่านมาก็ดัดแปลงมาจากนิยายเหล่านี้นี่เองครับผสมเข้ากับ production ที่ทางจีนแผ่นดินใหญ่ยิ่งทำยิ่งดีนะครับนับวันยิ่งพัฒนาก้าวหน้าไปเรื่อยๆ แต่ละเรื่องมีเทคนิคพิเศษระดับหนังฟอร์มใหญ่เลยแหละครับแล้วงานสร้างก็ยังยิ่งใหญ่อลังการเรียกว่านอกจากจะเสพเนื้อหาแล้วแค่เสพงานด้านภาพก็คุ้มค่าเหลือเฟือเลยล่ะครับแล้วที่ต้องไม่ลืมก็คือนักแสดงยุคใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครฝ่ายชายหรือว่าฝ่ายหญิงเรียกว่าทั้งหน้าตาดีฝีมือก็ดีดูแล้วไม่มีขัดหูขัดตาเลยแม้แต่น้อยครับส่วนในปี 2022 ที่ผ่านมานะครับ มีซีรีส์จีนเรื่องไหนบ้างที่ถือว่าเป็นโปรแกรมเด็ด เราไปไล่เรียงกันดูดีกว่าครับ เทียบท้าปฐพี Who Rules the World ซีรีส์ย้อนยุคแนวโรแมนติกที่ผสมผสานเรื่องราวแนวท่องยุทธภพกับเนื้อหาประเภทชิงไหวชิงพริบและแย่งชิงอำนาจครับเรียกว่าเนื้อเรื่องชวนติดตามแล้วก็สนุกเข้มข้นตลอดทั้งซีรีส์ครับด้วยเรื่องราวการเล่าที่กระชับนะครับเนื้อหาดำเนินไปอย่างรวดเร็วตัวละครฉลาดมีไหวพริบเล่ห์เหลี่ยมทั้งบู๊ทั้งบุญครับพร้อมด้วยประเด็นเนื้อหาทางสังคมที่ค่อนข้างจะร่วมสมัยครับตัวซีรีส์เทียบท้าปฐพีนะครับเปิดตัวสัปดาห์แรกด้วยยอดวิวทะลุ 600 ล้านวิวในประเทศจีนครับแล้วก็ขึ้นแท่นเป็นซีรีส์อันดับหนึ่งตั้งแต่วันแรกที่ออกอากาศทาง WeTV ครับประกอบกับงาน production สุดอลังการงานด้านภาพไปจนถึงดนตรีประกอบเรียกว่าดูเหมือนภาพยนตร์ระดับ world class เลยครับรวมทั้งฝั่งของนักแสดงนะครับที่ถือเป็นการรวบรวมตัวท็อปที่ได้รับความนิยมทั้งในไทยและในจีนครับแสดงนำโดยหยางหยางและเจ้าลู่ซือนี่เลยครับเทียบท้าปฐพี Who Rules the World
人潮如织，可我只看得见你。所谓一眼万年，也不过如此了。
ดาราจักรรักลำนำใจ Love Like the Galaxy ซีรีส์แนวย้อนยุคอีกเรื่องครับที่โด่งดังและก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งในจีนและในไทย ตัวเนื้อเรื่องยังคงยึดพื้นความโรแมนติกนะครับแทรกโดยการใช้ไหวพริบแล้วก็การหักเหลี่ยมเฉือนคมกันตลอดทั้งเรื่องครับโดยตัวซีรีส์ดาราจักรรักลำนำใจเล่าเรื่องราวของตัวละครเอกครับที่แกล้งเก็บงำความสามารถเพราะภัยจากญาติใกล้ตัวต้องรักษาคุณธรรมในใจเอาไว้ครับจนสุดท้ายต้องมามีส่วนร่วมในการแก้วิกฤตของแว่นแคว้นครับ ช่วงแรกของซีรีส์นะครับดาราจักรรักลำนำใจทำสถิติยอดผู้ชม 200 ล้านวิวเพียงแค่ในวันเดียวครับสูงสุดในประวัติศาสตร์ก่อนที่ part ที่ 2 จะทำลายสถิติซีรีส์ของตัวเองครับโดยยอดผู้ชม 300 ล้านวิวเพียงแค่วันเดียวครับนั่นทำให้ดาราจักรรักลำนำใจนะครับกลายเป็นซีรีส์ที่มียอดวิวสูงที่สุดของ WeTV ประจำปี 2022 ครับด้วยยอดวิวกว่า 150 ล้านวิวใน WeTV ประเทศไทยครับถือเป็นผลงานการแสดงของอูเล่ยนักแสดงยอดฝีมือที่มีเส้นทางมาจากดาราเด็กสู่พระเอกแถวหน้าครับและนักแสดงหญิงสุดฮอตแห่งปีอย่างเจ้าลู่สื่อครับนี่แหละครับดาราจักรรักลำนำใจ Love Like the Galaxy กฎล็อกลิขิตรัก She and Her Perfect Husband ผลงานของดาราอันดับหนึ่งของยุคอย่างหยางมี่นะครับที่คราวนี้มาจับคู่กับสุยข่าย ขวัญใจสาวๆชาวไทยครับจากซีรีส์ Falling Into Your Smile รักยิ้มของเธอ กฎล็อกลิขิตรักนะครับเป็นเรื่องราววุ่นๆของคู่สามีภรรยาปลอมๆครับที่ตัดสินใจมาอยู่ด้วยกันด้วยเหตุผลความก้าวหน้าทางด้านการงานครับตัวซีรีส์โดดเด่นด้วยเคมีของพระนางนะครับในแนวพี่สาวคนสวยกับเด็กหนุ่มครับโดยกฎล็อกลิขิตรักนะครับเป็นซีรีส์สำหรับคนวัยทำงานครับแฝงด้วยข้อคิดมุมมองเกี่ยวกับความก้าวหน้าในการทำงานของผู้หญิงที่จะก้าวหน้าได้ยากกว่าผู้ชายครับเพราะมีเรื่องของครอบครัวคู่ครองเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งที่ในสมัยนี้ผู้หญิงสามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็เป็นผู้นำได้โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายครับนี่เลยครับกฎล็อกลิขิตรัก She and Her Perfect Husband ซีรีส์แนวร่วมสมัยที่โดดเด่นมากๆประจำปี 2022 ครับ
时间曾静止了一切。
คุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก The Oath of Love ซีรีส์สุดโรแมนติกสุดฟินที่ได้ฉายในปีนี้สักทีนะครับหลังจากที่แฟนๆรอคอยกันมาอย่างเนิ่นนานกว่า 2 ปีครับโดยคุณคือคำปฏิญาณแห่งรักเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครนางเอกครับที่ต้องมาเจอจุดตกต่ำสุดในชีวิตพ่อเป็นมะเร็งต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลทำให้เธอต้องทิ้งโอกาสในการเข้าทำงานในบริษัทโด่งดังในต่างเมืองครับแล้วก็ต้องเลิกรากับคนรักครับเรียกว่าจินตนาการแสนสวยงามเกี่ยวกับความรักแล้วก็อนาคตของเธอแตกสลายไปในชั่วพริบตาครับ จนเจ้าตัวได้มาเจอกับหมอเจ้าของไข้ครับที่กลายมาเป็นอีกครึ่งชีวิตของเธอและทั้งคู่สามารถฝากชีวิตไว้ซึ่งกันและกันได้ครับคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก The Oath of Love แสดงนำโดย2นักแสดงดีกรีหมื่นล้านวิวครับอย่างหยางจือจากมัทุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้างที่มารับบทนักเชลโลสาวหลินจือเซียวประกบคู่กับเสี่ยวจ้านจากปรมาจารย์ลัทธิมารและเสี่ยวจ้านคนนี้เนี่ยนะครับที่เป็น Global Brand Ambassador ของ WeTV ครับเรียกว่าคุณคือคำปฏิญาณแห่งรักคือซีรีส์เรื่องราวความรักระหว่างคุณหมอกับลูกสาวของคนไข้ที่อาการป่วยของคุณพ่อทำให้ทั้งคู่ได้มาเจอกันครับ ลำนำกระดูกหยก The Longest Promise ซีรีส์ที่แฟนๆรอคอยกันมากที่สุดครับโดยลำนำกระดูกหยกสร้างมาจากนิยายสุดฮิตเรื่ององค์ชายเคร่งขรึมเยือกเย็นกับองค์หญิงผู้สดใสร่าเริงที่โชคชะตาลิขิตให้ทั้งสองได้ครองคู่กันครับแต่กลับจับพลัดจับผลูกลายมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์กันยาวนานถึง3ปีครับตัวซีรีส์ลำนำกระดูกหยกนะครับแปลกแหวกแนวด้วยการเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์สุดโรแมนติกของตัวละครที่เริ่มต้นในสถานะอาจารย์และศิษย์ครับผลงานอีกหนึ่งเรื่องของพระเอกสุดฮอตจากแผ่นดินจีนครับอย่างเซียวจ้านและเริ่นหมิ่นเรียกว่าลำนำกระดูกหยก The Longest Promise เรื่องนี้กลายเป็นซีรีส์ที่แฟนๆหวังว่าจะได้รับชมกันเร็วๆนี้แบบมาตอนนี้เลยไม่อยากรอแล้วครับและนี่แหละครับซีรีส์ที่โดดเด่นสุดๆจากปี 2022 นะครับที่ไม่อยากจะให้ใครทั้งสิ้นพลาดด้วยประการทั้งปวงครับดังนั้นในช่วงที่กำลังจะหมดปี 2022 ไปนะครับใครที่พลาดซีรีส์เหล่านี้ไปคงถึงเวลาเก็บตกส่งท้ายปีให้ครบครับเพราะปีหน้าฟ้าใหม่ซีรีส์ใหม่ๆใน WeTV รับรองว่าขนขบวนกันมาอีกเพียบครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถรับชมซีรีส์จีนสุดฮิตนะครับแล้วก็ฟอร์มใหญ่จากปี 2022 ได้ครบจบในแอปพลิเคชันเดียว WeTV นั่นเองครับซึ่งช่วงนี้นะครับทาง WeTV มีโปรโมชั่นลดกระหน่ำ WeTV VIP Year End Sale ครับได้ส่วนลดมากถึง 50% แถมยังสามารถแบ่งกันดูแชร์กันได้เรียกว่าถ้าคุณสมัครแบบ VIP ตอนนี้นะครับสามารถดูได้ถึง 2 อุปกรณ์พร้อมๆกันครับดาวน์โหลดเก็บไว้ก็เร็วกว่าปกติครับแน่นอนว่าถ้าสมัคร WeTV VIP แล้วไม่มีโฆษณามากวนใจเต็มอิ่มทุกเนื้อหาฟินกับทุกเรื่องราวแน่นอนครับ
你会难过吗？